สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟัง เอฟ ซี ที่รักทั้งสุภาพบุรุษและก็สุภาพสตรีทุกคนนะคะ สวัสดีวันที่อากาศร้อนมากๆ Happy Sunday นะคะ เป็นวันอาทิตย์ที่แบบว่าร้อนเหงื่อโซกเลยค่ะ ใครอยู่จังหวัดไหน ที่ไหนแห่งใดในจักรวาลนี้บอกนางฟ้าบ้างนะคะ วันนี้นางฟ้ามี topic แบบว่าดาดๆแต่ว่าเป็น topic ที่ทุกช่องจะต้องมีไว้ประดับแบบว่าแต่ละเดือนนะคะ ในชื่อ topic คือ ตอนนี้เขามองคุณยังไง เขามองคุณเก่งจัง มองได้เรื่อยๆอ่ะ มองเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ มองนานๆ คนสวยต้องมองนานๆ เรามาดูค่ะกับพลังงานพี่ไพ่ทาโร่นะคะ จะอ่านเรื่อยๆนะคะ ในชื่อ topic คือตอนนี้เขามองคุณยังไง พลังงานไพ่ใบแรกนะคะ ชาดาดา โอ้ ใบแรกคืออะไร Two of Two of Swords สองดาบ ทำไมอ่ะ มือเธอมือเรามีดาบซ่อนอยู่อ่ะ คุณกับเขายังไม่อยากปล่อยมือกันหรอ จะปกป้องกันไว้หรอคะ ความรักที่เขามีต่อคุณตอนนี้นะคะ เขาอยากปกป้องคุณมากเลย เขาไม่อยากให้ใครเข้ามายุ่มย่าม เข้ามาวอลแวร์วุ่นวายขายปลาช่อนกับคุณดูสิ เราต้องจับมือกันไปแน่นๆนะจ๊ะเธอจ๋า ตอนนี้พลังงาน Two of Swords สองดาบนะคะ เขามองคุณคือคนที่เขาอยากจับมือไปแน่นๆตลอดไป แล้วก็ไม่อยากให้ใครมาแย่งคุณไปจากเขา เขามองว่าคุณเด็ดเดี่ยวนะคะ แล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่คุณเป็น แล้วก็อยากจะบอกว่าคุณคือความสุขของเขาเช่นกันนะคะ ดูสิ คุณอาจจะชอบทาเล็บสีแดง คุณอาจจะเป็นคนชอบไว้เล็บ แล้วก็เล็บสวยมือสวยนะคะ เขาบอกว่ามือสวยๆของคุณเนี่ย เขามองว่าต้องเป็นเขาคนเดียวเท่านั้นนะที่จะได้จับตลอดไปนะคะ ไปต่อนะคะกับพลังงานพี่ไพ่ทาโร่สำรับนี้นะสำรับโปรดนะคะ ดูซิดูซิตอนนี้เขามองคุณยังไง ชาดาดาใบแรกสองดาบ คนที่ดิวกับคุณคบกับคุณอาจจะเป็นคนเกิดราศีกุมก็เป็นไปได้นะคะ ใบต่อไปค่ะ ดูซิอ๋อ Eight of Wands แปดไม้ ตอนนี้นะคะสิ่งที่เขามองคุณคือคุณเก่ง มีความสุข มี passion หวงแหนพื้นที่ส่วนตัว คุณอาจจะเป็นคนพูดเก่งดูสิ ลิ้นเนี้ยมีไม้อยู่ในลิ้น เขามองว่าคุณชอบเล่นลิ้นหรือเปล่า หมายความว่าคุณเป็นคนคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองคารมคมคาย คุณมีปิยวาจาวัจนะภาษาที่แบบว่างดงามทำให้ใครหลายคนก็แบบว่ามาตกหลุมรักคุณหรือเปล่านะ ตอนนี้เขามองคุณนะคะ คุณมีเสน่ห์มากๆ คุณสวยเลือกได้ คุณลึกลับเข้าถึงยากและที่สำคัญคุณน่ะเป็นคนที่บริหารชีวิตเก่งมากเลยค่ะ ทุกสิ่งอย่างที่มา ด้วยความสำเร็จของคุณนะตอนนี้มาจากคำพูดหรือว่าคารมของคุณนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่พูดเพราะน่ารักมีคารมคมคายที่หวานนุ่มนุ่มนวลและอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ทางคำพูดมากๆนะคะ เขาเลยมองว่าคุณน่ะเป็นคนแพรวๆอ่ะไม่เบาอ่ะ เด็ดดวงพวงองุ่นมากเลยสำหรับเขา และเขาก็ไม่อยากปล่อยมือคุณนะคะ ใครจะว่ายังไงก็ช่างเขาจะเกาะคุณไว้แน่นๆค่ะ สองดาบแปดไม้ ราศีสิงห์ราศีกุมวันที่สองวันที่แปดก็จะเกิดวันที่ยี่สิบแปดได้อยากบอกว่าเธอตอนนี้เรามองเธอเก่งสวยฉลาดพูดเพราะดูดีแล้วก็เป็นคนที่มีบารมีในคำพูดมาก คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ ใครได้คุยกับคุณก็ติดอกติดใจกันยกใหญ่เลยนะคะ และเขาคนนั้นก็เช่นกันเขาอยากบอกว่าเธอตอนนี้เรารู้สึกว่าเราหลงเสน่ห์เธอมากๆเลย อยากได้ยินเสียงเธอทุกวันนะคะ เขามองคุณดีนะ ไปต่อนะคะ พลังงานพี่ไพ่ทาโร่สำรับนี้นะคะ ตอนนี้เขามองคุณยังไง อันนั้นสองดาบแล้วก็แปดไม้นะคะ เลขสองเลขแปดตอนนี้ล่ะคะ เขามองคุณเป็นอัศวินถือถ้วย เขามองคุณหล่อน่ารักโรแมนติกจิตใจดี คุณอาจจะเกิดราศีสิงห์ราศีกุมราศีเมษราศีธนูได้พลังงานคือเขามองคุณน่ารักจิตใจดี ใครๆก็รักคุณดูสิ คุณน่ะมีเสน่ห์มากเลยอ่ะ มันทำให้เขารู้สึกแบบเกินต้านอ่ะ และมันทำให้เขารู้สึกหนหวยหึงหวงแบบอยากจะถือดาบไว้สวบไว้แบบว่าแบบฟาดฟันคนที่เข้ามาแย่งมาจีบคุณนะคะ สิ่งที่เขามองคุณตอนนี้นะ พลังงานของอัศวินถือถ้วย เอ๊ะ มีใครบางคนมาแอบชอบแอบแบบว่าอยากจะสานสัมพันธ์แอบแทงข้างหลังเขาหรือเปล่า พลังงานเหมือนตอนนี้คุณฮอตเกินไป เสน่ห์ของคุณเนี่ยมันทำให้ใครหลายคนอยากเข้ามานะคะ และแปดไม้เป็นอะไรที่แบบเขามองว่าคุณมี passion อยากจะทำอะไรไปไหนกับใครไปเที่ยวกับเพื่อนออกเดินทางหรือเปล่านะ ได้โปรดยังไงก็ชวนเขาด้วยนะคะ คุณกับเขาจะเกิดปีมะ มะเมีย มะโลง มะเสง มะแม่นะคะ แล้วก็มีปีชวด ปีไก่ ปีงู ปีขานได้นะคะ ตอนนี้เขามองคุณเป็นคนน่ารักจิตใจดี อัศวินถือถ้วยเป็นคนโรแมนติกละมุน แล้วก็มีเสน่ห์มากๆ แล้วก็เสน่ห์ของคุณมันทำให้เขาหึงมากๆเลยนะคะ ไปต่อนะคะ ดูซิดูซิพลังงานพี่ไพ่ทาโร่อยากบอกอะไรคุณอีกคะ ตอนนี้คนคนนั้นที่หนึ่งในใจที่อยู่ในหัวใจคุณเขามองคุณอย่างไร มองเช่นไร อัศวินถือเหรียญ เมื่อสักครู่อัศวินถือถ้วย ตอนนี้อัศวินถือเหรียญ เขามองว่าคุณเป็นคนบริหารชีวิตเก่ง เป็นคนใช้เงินเก่ง และที่สำคัญคุณเป็นคนหาเงินเก่งด้วย ความขยันมุ่งมั่นของคุณ คุณอาจจะมีไลฟ์สไตล์ มีอ่า passion มีช่องทางในการทำมาหากินหลายสิ่งอย่าง เขามองแล้วเขารู้สึกว่าปลื้มจังเลยที่ได้รู้จักคุณปลื้มจังเลยที่มีคุณเป็นไอดอลนะคะ ทั้งถือเหรียญถือถ้วยในสายตาเขานะ สายตาเขาตอนนี้เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ แล้วก็ทำอะไรก็หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด และที่สำคัญปิยวาจาวัจนะภาษาคำพูดที่มันพรั่งพรูไหลออกมาเป็นพิกุลทองของคุณเนี่ย มันเรียกเงินเรียกทรัพย์ได้ด้วย คุณมีสาลิกาลิ้นทองแบบไหน คุณไปมูที่ไหนมานะ บอกเขาทีเขาอยากเป็นบ้าง แค่ได้จุ๊บคุณเนี่ยมันจะสื่อสารมันจะถ่ายทอดให้กันได้ไหมนะตอนนี้สิ่งที่เขามองคุณนะคะ คุณเป็นคนดี น่ารักจริงใจ มีเสน่ห์ และที่สำคัญเป็นคนที่งดงามอ่อนนุ่มอ่อนโยน แล้วก็เป็นอะไรที่แบบสวยหล่อ และเขารู้สึกว่าหลงรักคุณมากๆเลยนะคะ ไปต่อนะคะกับพลังงานพี่ไพ่ทาโร่สำหรับนี้นะคะ ตอนนี้เขามองคุณยังไง ดูซิโอ้มาครบเลยคุณผู้ฟังอัศวินถือถ้วย อัศวินถือเหรียญ อัศวินถือดาบ ครบจบที่คุณเขามองว่า เขามองว่าคุณเป็นคนน่ารัก คุณเป็นคนน่าคบ คุณเป็นคนที่ใครๆก็อยากจะแย่งชิง คุณเป็นคนที่ใครๆก็อยากจะแบบว่า อยากให้คุณกับเขาเลิกกัน เขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบ โอ้ เมื่อไหร่จะโสดอะไรอย่างเงี้ย หลายสิ่งหลายอย่าง หากแม้ว่าคุณกับเขาดีลกันเป็นแฟนกัน เป็นคนคุยกันนะ มีหลายคนอยากจะแย่งคุณนะ เขามองว่าเสน่ห์ของคุณนะมันร้าวราน มันแบบว่าทำให้เขาแบบปวดร้าวหัวใจนะคะ พลังงานมาครบเลย อัศวินถือถ้วยถือดาบถือเหรียญนะ เขาอยากบอกว่าเขาดูตัวเล็กตัวน้อยเลยอะเวลาอยู่กับคุณอะเขารู้สึกไม่คู่ควรไม่เท่าเทียมอะแต่ทำยังไงได้ก็คุณน่ารักคุณเลอค่าคุณเก่งคุณฉลาดอะคำพูดของคุณเนี่ยมันทำให้เขาเจ็บปวดนะเขาไม่ชอบให้คุณแบบเงียบหรือว่าบอกเลิกเขาเขาไม่ชอบให้คุณรู้สึกหนหวยหงุดหงิดเพราะว่าเขาอะยังไงเขาก็งอก็แคร์คุณนะคะเพราะเขาเป็นแค่อัศวินตัวเล็กตัวน้อยในชีวิตคุณนะคะ เขามองคุณแบบว่าเลอค่าพรีเมียมแพง ดูแพงดูแพงนะคะ ดูซิบางทีคุณก็เป็นคนดุดัน บางทีคุณก็เป็นคนใจเย็นหัวเราะคิกคักล่าเริง บางทีคุณก็แบบดูแบบมองกวนใจเขาอะค่ะ ไปต่อนะคะ ดูซิเขามองคุณยังไง อืม Six of Wands หกไม้ เขามองว่าคุณน่ะมีเรื่องต้องทำในหัวตลอดเลยอะคุณแบบอยากเดินทางอยากสร้างคอนเทนต์อยากทำงานใหม่ คุณอาจจะเป็นยูทูบเบอร์เป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ก็ได้ เพราะว่ามีคนติดสอยห้อยตามคุณนะคะ พลังงาน Six of Wands คนคนนี้นะคะ ที่แบบว่าคบกับคุณดีลกับคุณอาจจะเกิดราศีเมถุนอาจจะเกิดเดือนมิถุนายนได้ ตอนนี้เขามองคุณอยากไปไหนอยากทำอะไรบอกพี่เดี๋ยวพี่จะเป็นสารถีเป็นองครักษ์พิทักษ์น้องให้นะคะ เขาอยากมี passion ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้กับคุณเพื่อทำให้คุณมีความสุขแล้วก็จับมือกันไปกับเขา แล้วก็ไม่อยากให้ใครเข้ามาใกล้คุณมายุ่งกับคุณมาจีบคุณ แต่ว่าถ้าเป็น เอฟ ซี ตัวยงของคุณก็ได้แหละ เขาก็เข้าใจเพราะคุณมันสวยเป๊ะปังนะคะ ไปต่อนะคะ ดูซิดูซิตอนนี้เขามองคุณยังไง อ่านไปเรื่อยๆนะคะ สบายสบาย วันหยุดชิลๆร้อนๆ สบายสบาย เปิดแอร์อ่านไพ่ให้คุณผู้ฟังฟังแล้วเดี๋ยวจะไปจ็อกกิ้งนะคะ มาค่ะ ตอนนี้เขามองคุณยังไง เขามองคุณโอ้โหสิบไม้อะเขามองคุณเป็นคนที่สามารถที่จะบริหารชีวิตบริหารเวลาแล้วก็ฟันฝ่าอุปสรรคไปได้คุณเป็นคนอึดทนถึกมากในสายตาเขาฝนตกฟ้าร้องท้องเสียแบบสึนามิจะมาฟ้าจะถล่มแบบว่าแดดจะร้อนคุณก็อดทนคุณก็ฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ไม่ว่าใครจะมาพูดอะไรนินทาเม้ามอยหอยสังคุณก็ไม่สนใจ no สน no care ไม่ใช่เรื่องของเราภาระความรู้สึกคุณก็ไม่อยากจะรับไว้ตอนนี้เขามองคุณเป็นคนที่ปล่อยวางอะเออปล่อยแบบไม่สนใจอะไรที่มันเป็นพลังงาน toxic คุณไม่อยากรับฟังรับรู้ตอนนี้เขามองคุณดีดีอ่ะเธอเธอเป็นคนที่ไม่เก็บพลังงานลบไว้ในชีวิตเลยเขามองคุณเป็นพลังงานบวกในชีวิตเขาและเขาก็ยอมที่จะตัวเล็กตัวน้อยเวลาที่อยู่กับคุณไม่เป็นไรฉันไม่แคร์ขอแค่เธอแคร์ฉันก็พอเขา no สน no care ว่าใครจะพูดยังไงว่าแบบเขาอาจจะไม่เท่าเทียมไม่คู่ควรกับคุณก็คุณเก่งสวยฉลาดหล่อสวยฉลาดแต่เขาก็ไม่สนค่ะเพราะเขารู้ว่าคุณไม่ได้ตัดสินคนที่ฐานะการเงินหน้าตานะคะคุณตัดสินคนที่จิตใจภายในใจของเขาเป็นคนดีแล้วเขาเลยมองคุณเป็นคนที่เก่งฉลาดสวยทนถึกอึดทนถึกแล้วก็ให้โอกาสเขาเสมอๆนะคะดีงามมากเขาจะอาจจะเกิดราศีตุลนะคะสิบไม้นะคะ ไปต่อนะคะดูซิพลังงานของคนคนนั้นที่หนึ่งในหัวใจคุณอะเขามองคุณยังไงอะมองทำไมไม่รักแล้วมองทำไมรักสิก็เลยมองดูซิเขาอยากบอกว่า Justice ฉันตัดสินแล้วล่ะว่าฉันน่ะเป็นคนเดียวที่เธอรักรักเธอและฉันเป็นคนเดียวที่แบบว่ามองเธอดีดีเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตคุณ Justice คนคนนี้ที่ดีลกับคุณอาจจะเกิดราศีกุมเอ่อราศีตุลนะคะธาตุลมพลังงาน Justice ดูสิคนคนนี้นะโอ้ถืออะไรเนี่ยถือดาบแล้วก็นั่งไขว่ห้างสวยเขามองว่าคุณเป็นคนมีสไตล์เฉียบคุณเป็นคนเฉียบเก่งกาจคุณเป็นคนชอบอะไรที่มันมันมันเป็นอะไรที่แบบเข้าถึงยากอะรสนิยมของคุณไลฟ์สไตล์แล้วก็แบบว่าการแต่งตัวของคุณเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเป็นสเปคเขามากๆเลยเขามองคุณมีไลฟ์สไตล์ดูดีดูดีไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนไม่มีใครก๊อปได้คุณเป็นเจ้าแม่แฟชั่นหรือเปล่านะคุณเป็นคนที่มีสไตล์ที่เซ็กซี่บางทีคุณก็ดูเท่ดูเฉียบบางทีคุณก็ดูน่ารักอ่อนโยนไม่ว่าคุณจะใส่ยีนใส่เดรสหรือว่าใส่ผ้าถุงใส่เสื้อคอกระเช้าเสื้อบักกะแล่งอยู่บ้านหรือไม่ว่าคุณจะขาสั้นเสื้อยืดออกไปเซเว่นหน้าปากซอยเขามองคุณเป็นคนที่มีสไตล์ดูดีเป็นสเปคเขาที่สุดแล้วนะคะนี่คือสิ่งที่เขามองคุณนะคะอยากได้อยากได้ได้แล้วก็อยากได้อีกชอบมากๆและเขาอยากบอกว่า สิ่งที่คุณเป็นนิสัยส่วนตัวของคุณนะ Justice คุณเป็นคนที่ไม่ตัดสินคนก็อย่างที่บอกอะค่ะ คุณเป็นคนที่ดูคนด้วยใช้สมองและหัวใจในการคบคนดูคนและเขาชอบมากๆเลยนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่เคยด้อยค่าใครไม่เคยว่าใครนินทาใคร เขาชอบมากๆเลยที่คุณเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่เขามองคุณนะคะ ไปต่อนะคะ ดูซิดูซิตอนนี้เขามองคุณยังไงอีกนะ พลังงานคือ The Fool เธอน่ารัก เธอฉลาด เธอเก่ง เธอมีอิสระ เซ็กซี่ ยั่วยวน เธอละมุนละไม คุณอาจจะเป็นคนที่friendly ดูดี รักอิสระ ชอบร้องเพลง ชอบทำเพลง คุณอาจจะเป็นเหมือนแบบว่าเป็นดีเจประจำตัวเขา คุณอาจจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ หรือว่าเป็นคนที่มีแสงในโลกโซเชียล ทำอะไรยิงนกตกปลา หรือว่าไปทะเลภูเขา เขาก็มองว่าคุณแบบอู้มีไลฟ์สไตล์ที่มันน่าติดตาม คุณเป็นคนที่น่าจะเป็น เอฟ ซี ตัวยง แล้วก็น่ากดติดตามที่สุดแล้ว เข้าโซเชียลเนี่ยอยากสนใจแต่เรื่องคุณนะคะ คนคนนี้ที่ชอบคุณรักคุณนะคะ อาจจะอยากติดสอยห้อยตามคุณเป็นเพื่อนคุณอยากจะเป็นคนถ่ายรูปให้คุณ ขอสมัครเป็นตากล้องส่วนตัวได้ไหมครับน้องครับ พี่รักหนู พี่อยากเป็นตากล้องให้หนูคนเดียว เวลาใครซูมในแว่นน้องจะได้เห็นหน้าพี่ เขามองว่าคุณเป็นคนที่เขาอยากอยู่ด้วยทุกๆที่ทุกๆทริป ทุกๆการเดินทางที่คุณไป ไม่ว่าจะเป็นทำงานท่องเที่ยวทานข้าวหรือว่าใช้ activity ในแต่ละวันนะคะ อยากเป็นแบบว่าองครักษ์พิทักษ์คุณสิงคุณแบบนี้ แล้วก็เป็นตากล้องถ่ายรูปให้คุณ เพราะเขามองคุณเป็นโมเดลสำหรับเขานะคะ เป็นคนสวย เป็นนางแบบนายแบบสำหรับเขานะคะ คนคนนี้นะอาจจะชอบไลฟ์สไตล์ในการเดินทางท่องเที่ยว หรือว่ามีแบบว่าแผนในการทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ของคุณ แล้วเขาอยากจะติดสอยห้อยตามไปเป็นองครักษ์พิทักษ์คุณ คอยปฏิบัติพัดวีซื้อน้ำให้พัดให้ร้อนไหมเช็ดเหงื่อให้โอ๊ยอยากจะป้อนนั่นป้อนนี่หลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับคุณ เขามองคุณน่าทนุถนอมอ่อนโยนบางทีคุณก็ดูอึดดูถึกดูทน แล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าทำให้เขาสนุกสนาน คุณเป็นคนแปลกไม่เหมือนใคร เขาไม่เบื่อเลยสักวันที่อยู่กับคนนี้คือสิ่งที่เขามองคุณนะคะ ไปต่อนะคะ เขามองคุณแบบว่า มีอะไรที่แบบให้แบบสนใจอยู่เสมอ The Wheel of Fortune เขามองคุณเป็นคนที่ใครๆหายไปจากชีวิตคุณทำไมถึงอยากกลับมาล่ะ เพื่อนของคุณอยากมาหาคุณตลอดและญาติพี่น้องอยากให้คุณกลับบ้านนอกกลับต่างจังหวัด หรือแฟนกงแฟนเก่าทำไมยังกลับมาวอแวร์วุ่นวายขายปลาช่อนกับคุณล่ะ เขามองว่าทำไมใครๆถึงเลิกรักเลิกคิดเลิกคิดถึงเลิกห่วงหาเลิกอยากมาหาคุณไม่ได้นะ ทั้งๆที่บางทีคุณกับเขาคุยกันอยู่ด้วยกันก็มีสายซ้อนเข้ามามีลายเด้งเข้ามา เขาก็รู้แหละว่าคุณมีเสน่ห์มากๆเลย เขามองว่าเธอฮอตเกินไปแล้วฮอตเป๊ะปังเกินไปแล้วอะเนี่ยดูสิ โอ้ยลิงข้างบางชะนีนะอยากกลับมาในชีวิตคุณ เขามองว่าพวกแฟนเก่าทำไมต้องทำให้เขาหงุดหงิดหนหวยอยากวนกลับมาหาคุณ แล้วก็คุณเป็นคนใจดีขี้สงสาร แล้วก็กลัวว่าคุณอาจจะไปสงสารแฟนเก่าเหล่านั้นและให้กลับมาในความสัมพันธ์นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนใจดีสายเปย์สปอร์ต และเป็นคนที่พูดจาน่ารัก ใครก็หลงรักคุณ ใครก็ไปไหนไม่รอด move on เป็นวงกลม อยากวนมาตามสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลเหวี่ยงมา เขาเฝ้าเฝ้าภาวนาว่าได้โปรดเถิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล อย่าเหวี่ยงคนเก่าๆ กิ๊กเก่าๆ แฟนเก่าของคุณกลับมาเลย เขาหัวจะปวดหัวร้อน เดี๋ยวเขาจะหึง แล้วก็ทนไม่ไหวนะคะ ไปต่อนะคะ ดูซิ ดูซิ ขออีกหนึ่งใบ เดี๋ยวจะไปพลังงานพี่ไพ่ออราเคิลดูซิ เขามองคุณยังไงนะจุดจุดนี้ พลังงานคือ โอ้สักครู่นะคะ Eight of Wands ไม่รู้ล่ะ ไม่สนว่าใครจะยังไงกับคุณ แต่ที่รู้ๆอยากเริ่มต้นทำสิ่งนั้นสิ่งนี้กับเธอเสมอ อยากปลูกต้นรักให้เธอ อยากให้ความรักของเรามันเบ่งบาน เธอคือน้ำทิพย์ชโลมหัวใจ เธอคือความนุ่มนวล พลังงานคือธาตุธาตุไฟนะคะ แล้วมีธาตุน้ำ แล้วก็มีธาตุลมมองคุณคือเป็นคนที่น่ารักจิตใจดีสวย แล้วเขาอยากทำสิ่งนั้นสิ่งนี้กับคุณ คุณรักอิสระ คุณเป็นคนมีรสนิยมมีสไตล์ แล้วเขาเป็นคนที่อยากบอกว่าคุณคือสเปคของเขา เขามองว่าคุณคือนางในฝันคือสเปค แล้วก็อยากจะเริ่มทำสิ่งนั้นสิ่งนี้กับคุณเสมอ คือเขามองคุณไม่เบื่อเลย ไม่เคยเบื่อคุณเลยนะคะ เขาอยากจะให้แบบว่ามืดๆทุกวันจะได้กู๊ดไนท์ได้เมาท์มอยกับคุณได้คุยกับคุณจนสายไหมจนหลับคาโทรศัพท์ไปเลย เพราะว่าเขารู้ว่ามีไลน์เด้งมา มีสายซ้อนมาตลอด แต่ก็ขอบคุณที่คุณไม่ไปแบบว่าตัดสายเขาแล้วไปคุยกับคนอื่นก็ยังให้ความสำคัญเขานะคะ นี่คือสิ่งที่เขามองคุณนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่พี่ไพ่ออราเคิลนะคะ สักครู่นะคะ มาต่อนะคะกับพลังงานของพี่ไพ่ออราเคิลนะคะ ดูซิดูซิหยิบให้สัก สามสี่ ใบ ตอนนี้เขามองคุณยังไง พลังงานคืออ๋อหมายเลข สี่สิบเก้า คุณกับเขาอาจจะแบบว่าอายุมีเลขสี่เลขเก้าเกิดราศีเมษเกิดราศีกันอาจจะอายุ สี่สิบเก้า บวกบวกบวกคนที่เขามองคุณอาจจะเป็นผู้ใหญ่จิตใจดีนะคะ เขาอยากบอกว่าคุณเนี่ยยังเป็นเด็กน้อยเสมอ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่คุณดูเด็ก ดูน่ารักดูใจดีสำหรับเขาเสมอ เขามองคุณเป็นเบบีที่อยากอบอุ้มอยากทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็อยากอย่างที่บอกอะอยากเป็นองครักษ์พิทักษ์คุณ เขามองคุณคือ คุณเนี่ยสวยไม่ส่าง คุณไม่เคยแก่เลยในสายตาเขา กี่วันกี่เดือนผ่านไปรู้จักคุณตั้งแต่อายุ สิบเก้า จนตอนนี้ สี่สิบเก้า แล้ว คุณก็ยังน่ารักตะมุตะมิน่ากอดน่าซบ คุณยังมีกลิ่นตัวที่หอมๆเหมือนเด็กเหมือนเบบีแก้มนุ่มๆของคุณหลายสิ่งหลายอย่างไลฟ์สไตล์หรือบางทีคุณอาจจะชอบดูการ์ตูนชินจังเหมือนนางฟ้าก็ได้ ชอบดูการ์ตูนดูโดเรมอนดูหนังสนุกสนาน คุณน่ะดูเด็กมากๆในสายตาเขาเสมอและเขาอยากเป็นองครักษ์พิทักษ์คุณคุณคือเบบีหนึ่งเดียวในหัวใจเขาเสมอๆนะคะ คนคนนี้อาจจะเกิดราศีเมษราศีกันอายุ สี่สิบเก้า บวกบวกบวกนะคะ ไปต่อนะคะกับพลังงานพี่ไพ่ออราเคิลดูซิเขามองคุณยังไงอีกนะแชร์ได้ด้าหมายเลขอะไรเอ่ยหมายเลขสิบเก้าคุณกับเขาอาจจะมีเลขหนึ่งเลขเก้าอาจจะเกิดปีหนึ่งเก้าหรือว่ามีความสัมพันธ์ในเลขสิบเก้านะคะหรือคุณอาจจะคบกันเกี่ยวก้อยสัญญาปะกันแหมวันแรกคือวันที่สิบเก้านะคะ The Uniter เขามองคุณเป็นโอ้ดูสินางฟ้าเธอคือนางฟ้าของพี่แบบช่ำๆเลยเธอคือน้ำทิพย์ชโลมหัวใจเธอคือเด็กน้อยตาตันยอนที่พี่อยากโอบกอดอยากพาไปกินข้าวไปอาบน้ำหลายสิ่งหลายอย่างคุณกับเขาอาจจะอายุห่างกันหนึ่ง หนึ่งปีจนถึงเก้าปีบวกบวกบวกนะคะคนคนนี้อาจจะเกิดเดือนมกราเกิดเดือนกันยายนพลังงานที่เขามองคุณคือ Uniter คืออะไรคุณคือดาราสำหรับเขาคุณคือดารา เอ วี ที่เขาชื่นชมหากมันว่ามี passion ด้านสิบแปดบวกนะเขาอยากบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ทำให้เขาไม่เคยเบื่อเลยค่ะใครจะว่ายังไงก็ช่างคุณดูดีคุณน่ารักคุณแค่เปลี่ยนแปลงเสื้อผ้าอารมณ์คุณก็เปลี่ยนไปตามนั้นเวลาที่คุณใส่ชุดอะไรคุณก็ดูดีน่ารักดูเด็กไปหมดเลยในสายตาเขาคุณอาจจะเป็นคนเสียงเด็กผิวเด็กหน้าเด็ก นิสัยเด็กๆเขาก็เลยชอบมากๆเลยนะคะและยิ่งเวลาที่คุณอยู่กับเขาอ้อนเขาเนี่ยเขามองว่าคุณขี้อ้อนขี้อ้อนน่ารักโอ้ยเขาอยากจะให้อยากจะเปย์ให้คุณหมดตัวหมดใจเลยนะผู้หญิงผู้ชายหมายเลขสิบเก้าอยากมอบความสุขแล้วก็เปย์ให้คุณหมดตัวหมดใจอยากจับคุณแต่งตัวหรือบางครั้งคุณไม่ต้องใส่อะไรก็ชอบมากๆเลยนะคะเพราะว่าพลังงานของคุณคือเบบีไม่เคยแก่เลยสวยไม่ส่างหล่อไม่ส่างสำหรับเขานะคะ ไปต่อนะคะพลังงานพี่ไพ่ออราเคิลดูซิเขามองคุณยังไงเขามองคุณดีดีอ่ะเธอหมายเลขสี่สิบสองคนคนนี้ Joyful เขาอาจจะอายุสี่สิบสองบวกบวกบวกอาจจะเกิดราศีเมษราศีกุม Joyful อ่ะเขามองคุณเป็นแม่ศรีเรือนมีเสน่ห์เสน่ห์ปลายจวักมีองค์ความรู้สวยดูแลตัวเองเก่งบริหารตัวเองเก่งคุณอาจจะเป็นคนผิวดีสุขภาพดีแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วยเขามองคุณทำได้ยังไงคุณไม่เคยใช้เงินประกันชีวิตเลยคุณไม่เคยเข้าแอดมิดเลยคุณไม่เคยป่วยหนักๆเลยคุณเก่งจังเลยคุณดูแลตัวเองยังไงเขามองว่าคุณน่ะดูแลตัวเองยังไง healing ตัวเองยังไงถึงได้สวยงดงามได้ขนาดนี้นะคะ The Joyful คุณเป็นคนที่เขาอยู่ด้วยแล้วมีความสุขคุณเป็นเหมือนบ้านคุณเป็นเหมือนเสียงเหมือนอาหารที่ทำให้เขากินแล้วมีความสุขยิ้มได้หัวเราะได้คุณเปรียบเสมือนยาโดปชั้นดีที่ทำให้เขารู้สึกกระชุ่มกระชวยคุณเปรียบเสมือนไข่ที่แบบว่าเขาคอยกกกกกออกมาจากแม่ไก่คุณเปรียบเสมือนลูกไก่ในกำมือที่เขาอยากให้มีแบบนั้นแบบนี้มีแค่คุณอยู่ในชีวิตเขาคุณเปรียบเสมือนนกน้อยในกรงทองที่อยากจะมอบความสุขให้คุณและไม่อยากแชร์กับใครเขาไม่อยากแชร์คุณกับใครเขารักคุณเขาเสน่หาคุณและเขามองคุณแบบว่าคือว่าที่แฟนคนรักคนที่ดีคนที่ จะอยู่ร่วมเรียงเคียงหมอนกันไปจนแก่จนเฒ่านะคะคนคนนี้มองคุณสวยดูมีปีกนางฟ้าคุณเหมือนนางฟ้าในใจเขาจนมาเป็นนางฟ้าในชีวิตจริงของเขา หากแม้ว่าคุณไม่รู้ว่าใครสักคนรักคุณมากนะ ผู้หญิงผู้ชายหมายเลขสี่หมายเลขสองหมายเลขหนึ่งหมายเลขเก้านะคะ หมายเลขหกหมายเลขแปดอยากบอกว่ารักคุณมากรักคุณหมดใจอยากให้คุณรู้ว่าทุกสิ่งอย่างเกี่ยวกับคุณที่เขามองเนี่ยดีหมดเลยจวดจวดแล้วก็เป็นอะไรที่คุณคือสิ่งมหัศจรรย์คือของขวัญจากจักรวาลที่ทำให้เขากับคุณได้มาเจอกันแล้วก็รักเธอไม่มีวันหยุดเลยนะคะเขามองว่าคุณคือคนรักที่เขารักไม่มีวันหยุดดูสิไม่ว่าคุณจะร้องเพลงเต้นหรือว่าส่ายตัวโยกเยกเบาๆน่ารักไปหมดเลยไม่ว่าคุณจะเต้นท่าปลาโลมานกเพนกวินท่าแมวเหมียวใดๆทุกสิ่งอย่างเขายอมเป็นทาสรักให้คุณนี่คือสิ่งที่เขามองคุณนะคะรักที่สุดๆที่รักของเขานะคะ พลังงานน่ารักที่สุดเลยขออีกหนึ่งใบนะคะก่อนที่นางฟ้าจะไปจ็อกกิ้งนะคะขออีกหนึ่งใบดูซิล่าสุดเนี่ยตอนนี้เขามองคุณยังไง โอ้หมายเลขสิบสี่เลขหนึ่งเลขสี่นะคะ Manifester เขามองว่าคุณเป็นคนมี magic คุณเป็นแม่มดหรือนางฟ้านะบางทีคุณ manifest อะไรทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปหมดเลยหรือบางครั้งเขานั่งอยู่เฉยๆเขาก็รู้สึกถึงคิดถึงคุณมากๆหรือว่าคุณใช้กฎแรงดึงดูดเขามองว่าคุณเป็นแม่มดหรือเปล่านะแม่มดหรือนางฟ้าเป็นอะไรก็ได้แต่ว่าตอนนี้พี่รักเธอหักห้ามใจไม่ไหวแล้วอยากเจออยากไปหาอยากจะสตาร์ทรถอยากจะโบกรถอยากจะนั่ง รถเมล์ขับรถไปหาเลยตอนนี้คุณเป็นคนที่ manifest ทุกสิ่งอย่างให้เขาโดยเฉพาะความสุขทางกายความสุขทางใจความสุขทาง passion นะคะคุณทำให้เขามี passion ในการอยากมีสิ่งนั้นสิ่งนี้เพื่ออยู่กับคุณแล้วก็ทำให้คุณมีความสุขไม่อยากให้คุณร้องไห้เขามองว่าเขาเนี่ยอยากให้คุณยิ้มตลอดเวลาไม่อยากให้คุณร้องไห้เลยทุกครั้งที่คุณต้องเสียน้ำตาไม่ว่าจากใครหรือจากเขาก็แล้วแต่เขาเศร้าใจปวดใจใจสลายเสมอนะคะคนคนนี้รักหวังดีห่วงใยแล้วก็อยาก manifest ทุกสิ่งอย่างให้คุณบ้านทรัพย์สินสมบัติทรัพย์สลิงคารที่มีถ้าจดทะเบียนกับพี่พี่จะยกให้น้องหมดเลยนี่คือสิ่งที่เขามองคุณนะคะรักจริงๆเลยรักจริงหวังแต่งไม่ได้รักจริงหวังมาเล่นๆนะคะและเขาอยากให้คุณชัดเจนกับเขาด้วยเพราะทุกสิ่งอย่างที่เขามีเพื่อคุณแค่คุณเท่านั้นคนเดียวเสมอตลอดไปนะคะนี่คือสิ่งที่เขามองคุณนะคะบ๊ายบาย happy นะคะ